ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู วันที่ 29 สิงหาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ให้ชุดจับวิน 04 30 วิ่งรูด 2 กับ 4 เจาะ 23 25 เน้น 26 เจาะ 40 42 เน้น 45 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 024 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขกำลังวันงวดนี้ 94 642 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ